ครับก็
โอเคบันทึกละ
สวัสดีนะครับจากทางเพจบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี Channel นะครับคลิปนี้ ไลฟ์สดเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไม่ได้อยู่ที่ร้านอยู่ที่ อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนะครับเป็นบ้านเกิดของผมเองนะครับ วันนี้ก็สั่ง Yamaha PSR SX 700 นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับมาไว้ standby เผื่อลูกค้าอยากจะใช้ในงานวันออกพรรษานะครับ ก็สามารถกิ้งกลางโทรมาได้เลยที่ 065-112-5849 นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดชมพร้อมกันนะครับสำหรับ Yamaha PSR SX 700 ตัวใหม่ นะครับของทางค่ายบ้านดนตรีคีย์บอร์ดนะฮะ สามารถนำส่งได้นะครับใครที่อยากจะมาชมเครื่องโดยตรงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนะครับ สามารถกิ้งกลางติดต่อมาได้เลย แล้วก็ขอเข้าชมได้เลยนะฮะ เดี๋ยวจะลงแซมเสียงจังหวะให้นะฮะตอนนี้ก็จะมีกระเป๋าของรุ่นแถมไปให้ด้วยนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 45,500 นะครับผม พร้อมประกันจากศูนย์ยามาฮ่า1 ปีนะครับ กิ้งกลางมาได้เลยนะครับเดี๋ยวแกะดูให้ก่อนนะฮะ นี่ครับ ต้องขอบคุณทาง dealer นะฮะที่ส่งมาให้เลยนะฮะเพราะว่าเราปิดร้านอยู่ประมาณ 15 วันนะครับ มาเที่ยวงานเทศกาลไหลเรือไฟออกพรรษาแข่งเรือยาวที่นี่นะฮะ ก็เป็นจังหวะดีก็เลยสั่งเครื่องมา ไว้เล่นด้วยนะครับมาขายด้วยนะฮะ เป็นเครื่องใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ค่ายยามาฮ่านะครับผม ตัวนี้ก็ ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณแล้วนะฮะ เอาเป็นว่าของใหม่แกะกล่องนะครับ แกะให้ดูกันอย่างนี้แหละ ตรงๆเลยนะฮะ <coughs> คือของบ้านดนตรีไม่ต้องห่วงฮะราคาส่งถึงหน้าบ้านได้เลยนะฮะหรือใครอยู่แถวนี้อยู่ใกล้ๆก็ ขับรถมาดูมาชมได้นะครับ นี่ครับมีกระเป๋ามาให้นะฮะกล้องซูมเข้ามาได้นะฮะ มีกระเป๋าตรงรุ่นนะครับของ Yamaha PSR SX 700 นะฮะ แล้วก็อุปกรณ์ ครบหมดนะฮะของศูนย์ Yamaha อย่างดี นะครับ วันนี้ไม่ได้ stream ที่ร้านนะฮะ stream ไลฟ์สดเลยจากทาง จังหวัดหนองคายนะครับอำเภอศรีเชียงใหม่นี่เป็นตัวกระเป๋านะฮะที่เราจะแถมให้ไป นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สั่งซื้อนะวันนี้นะฮะ นี่นะครับแกะกล่องออกมานะครับ Yamaha PSR SX 700 กับ ระบบเสียงแซมจังหวะไทยนะครับ บอกไปกับลูกค้าที่ตอนนี้ใครอยากจะได้เครื่องไว้ใช้ตอน ออกพรรษานะครับไหลเรือไฟแข่งเรือยาว แล้วก็ที่นี่เทศกาลบั้งไฟพญานาคนะครับอีกไม่กี่วัน นี่ครับของใหม่ นะครับ ของใหม่แกะกล่องนะครับพร้อมอะแดปเตอร์แท้นะครับแล้วก็มีชุดของ stand เมนู นะครับเดี๋ยวเราจะออกมาตั้งกันตรงนี้เลย ใครสนใจนะครับกิ้งกลางมาได้นะครับ 065-112-5849 หรือเข้าชมในเพจ Facebook บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีนะครับ นี่ครับผม Yamaha PSR SX 700 ตัวใหม่ ล่าสุดนะครับ พร้อมให้ บริการท่านถึงที่นะครับ ส่งให้ถึงที่เลยนะครับผม สนใจกิ้งกลางนะครับ 065-112-5849 Facebook บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี นะครับ หรือจะเข้าชมใน YouTube Channel บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีนะครับ ผมอาจารย์โนดยินดี ให้บริการส่งถึงที่บริการถึงใจนะครับ คุยกันได้ครับราคาหรืออยาก จะเอาเครื่องเก่ามา turn นะครับ ก็โทรมาคุยกันนะครับสำหรับตัวนี้ Yamaha PSR SX 700 นะครับ ประกันหมดที่ เดือนตุลาคม 2523 นะครับ ประกันนะฮะ สบายเลยครับ ถึงกลางมาได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ